คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ อายุ ห้าสิบห้า ปีนะครับ ควรบังคับให้นายจ้างจ่ายเงินชดเชย ถ้าลูกจ้างขอเกษียณอายุงานครับนะนี่เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับ การเกษียณนะครับ คือเกษียณงาน นะครับ จริงๆกฎหมายเนี่ยมันมีบังคับแต่ไม่ได้อายุ ห้าสิบห้า มันมีบังคับอายุ หกสิบ นะครับ โดยมันมีกฎที่ว่ากฎหมายคุ้มครองแรงงานได้มีการบัญญัติเกี่ยวกับกรณีเกษียณอายุงานและการจ่ายค่าชดเชยดังต่อไปนี้ หนึ่ง กรณีกำหนดการเกษียณอายุก่อนครบ หกสิบ ปีนะครับ บริบูรณ์ถือว่าการเกษียณนั้นเป็นไปตามสัญญาจ้างนะครับ หรือข้อตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง ความหมายง่ายๆก็คือ ถ้านายจ้างมีการนะครับกำหนดอายุเกษียณตอนอายุ ห้าสิบห้า ได้ เราก็สามารถยื่นขอเกษียณตอนอายุ ห้าสิบห้า ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือนายจ้างว่ายังไงเราก็ทำได้นะครับ ตามกฎหมายให้ความคุ้มครอง แต่กรณีที่สอง กรณีที่การกำหนดการเกษียณเกินกว่า หกสิบ ปีบริบูรณ์ หรือไม่ได้มีการกำหนดนะครับ ในสัญญาจ้างแต่อย่างใด ลูกจ้างมีสิทธิ์ขอเกษียณอายุได้เมื่อมีอายุครบ หกสิบ ปีขึ้นไป และให้มีผล เมื่อครบ สามสิบ วัน หลังการแสดงเจตนายื่นขอเกษียณ หมายความว่า ถ้าลูกจ้างไม่มีการกำเอ่อถ้านายจ้างไม่มีการกำหนดในสัญญาใดๆเลยนะครับ ให้ถือว่าอายุ หกสิบ ก็สามารถยื่นขอเกษียณได้นะ หรือถ้าอายุ หกสิบ ยังไม่อยากยื่นขอเกษียณก็สามารถทำต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีนายจ้างระบุเพิ่มเติมภายหลังนะครับ ค่อยว่ากันนะ แต่เมื่อใดเกษียณเมื่อใดก็ตามนะครับ หกสิบ เนี่ย คุณก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นขอนะครับ หรือนายจ้างนะครับ ต้องทำการจ่ายค่าชดเชย ซึ่ง กี่วันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณทำงานมาแล้วนานเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ซึ่งระยะเวลาการทำงานมันจะมีแบ่งออกเป็นนะครับ ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ แต่ไม่ครบ หนึ่ง ปีได้เงินชดเชย สามสิบ วัน ครบ หนึ่ง ปีแต่ไม่ครบ สาม ปีได้เงินชดเชย เก้าสิบ วัน ครบ สาม ปีแต่ไม่ครบ หก ปีได้เงินชดเชย หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ครบ หก ปีแต่ไม่ครบ สิบ ปีได้เงินชดเชย สองร้อยสี่สิบ วัน ครบ สิบ ปีแต่ไม่ครบ ยี่สิบ ปีได้เงินชดเชย สามร้อย วัน ครบ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ ได้รับเงินชดเชย สี่ร้อย วัน นี่ขึ้นอยู่กับอายุงานเลยนะนะครับ โดย เงินเนี่ยนะครับ คิดจากเงินเดือนเดือนสุดท้ายนะครับ ล่าสุดเลย เท่าไหร่ แล้วก็ ไปคูณ สิบสอง หาร นะครับ สามร้อยหกสิบห้า วันเพื่อแปลงเป็นปีนะครับ เพื่อแปลงเป็นว่าแต่ละวันเนี่ย คุณได้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่นะครับ เอ้ย วันละเท่าไหร่ จะได้เอาวันนั้นไปคูณกับจำนวนวันที่ได้รับเงินชดเชย ก็จะได้เป็นเงินนะครับ ที่คุณจะได้รับไป แต่อันนี้ อันนี้เป็นกฎหมายเลยนะว่า คุณ มีสิทธิ์ที่จะได้รับ แต่แค่ว่าอายุ หกสิบ นะครับ คือ ไม่ได้อายุ ห้าสิบห้า และในอนาคตมันอาจจะมีการปรับเพิ่ม คือต้องเข้าใจก่อนว่า ณ ปัจจุบันเนี่ย เรากำลังเข้าใกล้ นะครับ สังคมผู้สูงอายุนะ แบบ จัดเต็มเลยนะครับ แบบแน่นอนว่ามันต้องเข้าแน่นอน แล้วในอนาคตมันมีอาจจะมีการขยายอายุเกษียณขึ้นนะครับ เพื่อให้คนทำงานมากยิ่งขึ้น เพราะว่าผลจาก สังคมผู้สูงอายุเนี่ยมันมีผลทำให้ วัยแรงงานนะครับมีน้อยลง ในขณะที่วัยแก่วัยเกษียณวัยคนที่ไม่ได้ทำงานแล้วเนี่ยมีมากยิ่งขึ้น คราวนี้พอวัยแรงงานมันมีน้อยลงเนี่ยมันมีมันส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจนะครับโดยรวมของประเทศ นะครับระบบเศรษฐกิจการทำงานเพราะว่ามันคนทำคนทำงานน้อยลงไง นะครับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจมันก็จะลดลงด้วย จี ดี พี อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็เลยมีอาจจะมีการขยายอายุ นะครับการทำงานขึ้นไป เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยอายุ หกสิบ หกสิบห้า ยังมีแรงเหลืออยู่เยอะหรือ เจ็ดสิบเงี้ยนะครับ อนาคตคาดว่าอาจจะมีการ เอ่อเรียกว่าเปิด เปิดให้ความตามความต้องการนะนะกำหนดอายุเกษียณเพิ่มขึ้นอะไรแบบเนี้ย แต่ปัจจุบันก็เริ่มจะมีในเรื่องของการเปิดให้ผู้สูงอายุนะครับได้ กลับเข้ามาทำงานนะครับอาจจะเป็นงานที่เล็กๆน้อยๆงานที่ไม่ได้เสี่ยงมากนะครับแล้วก็ทำงานไม่ได้หนักเท่ากับคน ทั่วไปนะครับ งาน งานที่ ผู้สูงอายุสามารถทำได้นะครับแล้วก็มีช่วงระยะเวลาพักที่ซอยย่อยไป นะครับเพราะว่าผู้สูงอายุแน่นอนนะว่ามันร่างกายไม่เหมือนคนหนุ่มสาวเขาก็ต้อง มีระยะเวลาการพักจะมายืนตลอดเวลาเดินตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ สังขารไม่ให้นะครับ อ่าประมาณนี้เพราะฉะนั้นเขามีกำหนดไว้แล้วนะตอนอายุหกสิบเพราะนั้นเมื่อเราหกสิบเนี่ยเราก็อย่าลืมจุดนี้นะ ไม่งั้นเดี๋ยว อาจจะเพลิน นะครับนายจ้างก็ไม่ทักท้วงเราก็ไม่ท้วงอาจจะเพลินจริงๆมัน เป็นข้อกฎหมายนะครับ ก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท go dot th นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตราสามสิบสามส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลยแล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปดูหรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับผ่านแอดไลน์ เอส เอส โอ ไทยสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะเข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกันเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลการแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆหรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตราสามสาม สามเก้า สี่ศูนย์วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบการเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบหรืองานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับเข้าไปดูได้เลยนะไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้วหรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ